กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ ไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปย้อนรอยพลายศักดิ์สุรินทร์ช้างประวัติศาสตร์โลกกว่า 20 ปี จากศรีลังกากลับคืนสู่บ้านเกิดเมืองไทยครับ มีอีกหนึ่งเรื่องน่ายินดีเมื่อพลายศักดิ์สุรินทร์เดินทางกลับประเทศไทย หลังถูกส่งไปเป็นทูตสันถวไมตรีที่ศรีลังกาตั้งแต่ 22 ปีก่อน ซึ่งภายหลังพบว่ามีชีวิตที่ตกระกำลำบาก ไม่ได้รับการดูแลจนเจ็บป่วยร่างกายทรุดโทรมก่อนหลายฝ่ายร่วมกันผลักดันทวงคืนพลายศักดิ์สุรินทร์กลับคืนสู่บ้านเกิด พร้อมนำมารักษาตัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองไทยอีกครั้ง ย้อนกลับไปในอดีตเมื่อปีพ.ศ. 2544 ประเทศศรีลังกาได้ขอลูกช้างจากประเทศไทย เพื่อนำไปฝึกใช้ในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในงานแห่พระธาตุเขี้ยวแก้ว ซึ่งเป็นงานใหญ่ประจำปีของศรีลังกาที่มีการจัดอย่างต่อเนื่องมากกว่า 270 ปี ด้วยเหตุนี้ในปีนั้น 2544 รัฐบาลไทยจึงส่งช้าง2เชือกไปเป็นทูตสันถวไมตรี ได้แก่พลายศรีณรงค์และพลายศักดิ์สุรินทร์ ขณะที่ก่อนหน้านั้นในปี 2523 ประเทศไทยได้ส่งช้างเผือกแรกไปเป็นทูตสันถวไมตรีให้ศรีลังกา คือพลายประตูผา ปัจจุบันอายุ 49 ปี สำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์เป็นช้างเชือกที่ 3 ที่ถูกส่งไปเป็นทูตสันถวไมตรีที่ศรีลังกา พลายเชือกนี้เป็นช้างเลี้ยง ไม่ใช่ช้างป่า ที่เดิมสมัยอยู่เมืองไทย มีนายทองสุขมะลิงาม ควานช้างไทยเป็นเจ้าของผู้ดูแล พลายศักดิ์สุรินทร์เป็นช้างที่มีคชลักษณ์โดดเด่นตรงความต้องการของศรีลังกา เพื่อใช้ในงานแห่พระธาตุเขี้ยวแก้ว ซึ่งหลังจากถูกส่งไปอยู่ศรีลังกา รัฐบาลศรีลังกาได้โอนกรรมสิทธิ์ช้างเชือกนี้ให้กับวัดคันเดวิหารเป็นผู้รับช่วงดูแลต่อ เพื่อให้ทำหน้าที่ในขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุในงานแห่พระธาตุประจำปีของศรีลังกา ซึ่งมีเฉลี่ย 30 ครั้งต่อปี ความเป็นอยู่ย่ำแย่ พลายศักดิ์สุรินทร์เดินทางจากเมืองไทยไปอยู่ที่ประเทศศรีลังกาตั้งแต่เป็นลูกช้างอายุไม่ถึง 10 ปี จนวันนี้มีอายุราว 30 ปี ถือเป็นช้างที่มีงาสวยงามและอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ ซึ่งหลังจากเดินทางไปศรีลังกาได้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นมัทุราชา อย่างไรก็ดีเรื่องราวของพลายศักดิ์สุรินทร์หลังจากเดินทางไปอยู่ศรีลังกาได้หายไปจากการรับรู้ของคนไทยนานนับ 10 ปี 2565 องค์กร Rally for Animal Rights and Environment หรือ RARE ซึ่งเป็นองค์การด้านการพิทักษ์สิทธิสัตว์ในศรีลังกา ได้ร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้แรงงานพลายศักดิ์สุรินทร์ที่ค่อนข้างหนักว่าช้างเชือกนี้ไม่ได้รับการดูแล ถูกล่ามโซ่มีสภาพผอมโซ มีบาดแผลฝีที่สะโพกและขาบาดเจ็บควรได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วนหลังจากนั้นเรื่องราวของพลายศักดิ์สุรินทร์ได้กลายมาเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนและคนไทยในวงกว้างโดยในเดือนสิงหาคม 65 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่ของพลายศักดิ์สุรินทร์เดือนกันยายน 65 มีการส่งทีมสัตวแพทย์ไปตรวจสอบสุขภาพของพลายศักดิ์สุรินทร์ผลจากการตรวจสอบพบว่าพลายศักดิ์สุรินทร์มีปัญหาด้านสุขภาพจริงควรให้ช้างหยุดการทำงานและส่งตัวกลับมารักษาอาการป่วยที่ประเทศไทยโดยในเดือนพฤศจิกายน 65 ได้มีการย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์มาดูแลในเบื้องต้นที่สวนสัตว์แห่งชาติศรีลังกาหรือสวนสัตว์เดฮิวาล่ากรุงโคลัมโบจากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 รัฐบาลศรีลังกาเห็นชอบว่าพลายศักดิ์สุรินทร์ควรได้รับการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมโดยเร่งด่วนและขอบคุณรัฐบาลไทยในความช่วยเหลือดูแลสุขภาพช้างโดยเห็นชอบให้นำพลายช้างสุรินทร์กลับมารักษาอาการเจ็บป่วยที่ประเทศไทยสำหรับอาการเจ็บป่วยของพลายศักดิ์สุรินทร์ทำให้คนไทยจำนวนมากอดเป็นห่วงช้างไทยสองเชือกในศรีลังกาคือพลายประตูผาและพลายศรีณรงค์ว่าอาจได้รับการดูแลไม่ดีเช่นเดียวกันซึ่งจากการตรวจสอบของสื่อมวลชนพบว่าพลายศรีณรงค์ได้รับการดูแลค่อนข้างดีช้างมีสภาพอ้วนท้วนสมบูรณ์ส่วนพลายประตูผาที่วันนี้ดูชราไปตามอายุขัยแต่ยังคงได้รับการดูแลและมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เดินทางกลับบ้านเกิดหลังการประสานจากรัฐบาลไทยที่นำโดยกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจนรัฐบาลศรีลังกาไฟเขียวให้นำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับมารักษาตัวที่เมืองไทยบรรดาผู้เกี่ยวข้องต่างก็เดินหน้าในภารกิจนำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านโดยมีการต่อกรงขึ้นมาพิเศษเพื่อใช้ในการขนย้ายช้างมีการฝึกซ้อมช้างเดินเข้ากรงพร้อมทั้งมีการส่งควานช้างไทยจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ไปร่วมฝึกซ้อมทำความคุ้นเคยกับพลายศักดิ์สุรินทร์สำหรับการนำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านจะมีการเคลื่อนย้ายช้างจากสวนสัตว์เดฮิวาล่ามายังสนามบินโคลัมโบก่อนจะนำช้างขึ้นเครื่องบินอินยูชินอิน 76 เดินทางกลับสู่ประเทศไทยณสนามบินเชียงใหม่ในช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาจากนั้นจะมีการนำพลายช้างสุรินทร์ไปดูแลรักษาอาการป่วยที่สถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์หรือศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางในวันเดียวกันทั้งนี้เบื้องต้นทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยได้ประกาศงดเยี่ยมพลายศักดิ์สุรินทร์อย่างน้อยเป็นเวลา 30 วันเพื่อเฝ้าระวังและสังเกตอาการรวมถึงให้ช้างได้พักผ่อนฟื้นฟูสุขภาพรวมถึงสร้างความคุ้นเคยกับควานช้างไทยและปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมใหม่หลังจากห่างหายไปนานนับ10 ปี ซึ่งเมื่อพลายศักดิ์สุรินทร์ทำความคุ้นเคยกับที่อยู่ใหม่และได้รับการดูแลรักษาจนมีสุขภาพแข็งแรงทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจะประกาศเชิญชวนให้คนรักช้างและผู้สนใจได้เข้าเยี่ยมชมพลายศักดิ์สุรินทร์อีกครั้งหนึ่งแต่จะมีการไลฟ์เรื่องราวการดูแลรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์ให้ชมกันเป็นระยะระยะผ่านทางแฟนเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางสำหรับการนำพลายศักดิ์สุรินทร์กลับบ้านเกิดประเทศไทยนอกจากจะเป็นข่าวดีของคนไทยและคนรักสัตว์ทั่วโลกแล้วยังถือเป็นอีกหนึ่งภารกิจประวัติศาสตร์เพราะนี่เป็นครั้งที่2ในการขนย้ายช้างข้ามประเทศโดยครั้งแรกเป็นการขนช้างจากปากีสถานไปกัมพูชาขณะที่พลายศักดิ์สุรินทร์ถือเป็นหนึ่งในช้างเชือกประวัติศาสตร์ของโลกซึ่งนายพลเดชวรฉัตรอดีตเอกอัครราชทูตณกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนไทย PBS ว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เป็นประวัติศาสตร์ของโลกที่ส่งช้างข้ามประเทศในนามทูตสันถวไมตรีแล้วส่งกลับมาส่วนช้างที่เหลือ2เชือกยังถูกใช้งานแบบพลายศักดิ์สุรินทร์ตราบใดที่ดูแลดีสุขภาพดีไม่มีปัญหาก็คงไม่ต้องนำกลับมาคุณพัชรพรคูกิติเกษมบุตรสาวของนายสมโรจน์คูกิติเกษมเจ้าของอาณาจักรพิพิธภัณฑ์ช้างจังหวัดสุรินทร์เผยภาพของพลายศักดิ์สุรินทร์และพลายศรีณรงค์ในเดือนมกราคมปี 2544 ที่ครอบครัวของคุณพัชรพรน้อมเกล้าถวายเพื่อพระราชทานแก่ประธานาธิบดีแห่งประเทศศรีลังกาเพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเป็นมงคลสูงสุดในนามประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ที่จังหวัดสุรินทร์จัดพิธีส่งอย่างอบอุ่นวันนี้พลายศักดิ์สุรินทร์ได้กลับบ้านประเทศไทยอย่างอบอุ่นเหมือนเดิมแล้วขอบคุณทุกแรงใจของคนไทยพร้อมระบุว่าสำหรับพลายศรีณรงค์อีกเชือกยังสุขสบายดีที่ประเทศศรีลังกาและช้างทุกเชือกที่ถวายไปเป็นทูตสันถวไมตรียังสุขสบายดีและมีตกลูกหนึ่งเชือกที่สวนสัตว์อูเอโนะประเทศญี่ปุ่นปี 2020 ไม่มีใครอยากให้เขาลำบากเราก็รักช้างเหมือนเป็นครอบครัวนี่คือการย้อนรอยพลายศักดิ์สุรินทร์ช้างประวัติศาสตร์โลกกว่า 20 ปีจากศรีลังกากลับคืนสู่บ้านเกิดเมืองไทยครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ mgronline.com ครับ